เฮียน่ะเล่าเรื่องมาเยอะ
ค่ะ
พวกเราก็เล่ามาเยอะ แต่ว่าส่วนมากเรื่องที่เราเล่ามันจะเป็นเรื่องประเภทไหน
แต่
เป็นเรื่องประเภทที่มันเละๆเป็นเรื่องประเภทที่มันหลอกกันมันเป็นเรื่องเพ้อเพ้
ใช่ไหมล่ะ
อ
ที่อาจจะถนัดในส่วนของแบบว่าประวัติศาสตร์เศรษฐกิจโลกอะไรอย่างเงี้ย
ใช่จ้ะ
ค่ะ
ถูก
แต่จริงๆมันพวกประวัติศาสตร์ pop culture เนี่ย
อืม
เอาแล้วไง
มันเป็นทางเรา เพราะฉะนั้นวันนี้เราจะมาเล่นเกมที่ชื่อว่าใครพูดจริง
ใช่ค่ะ
สามคนนี้เดี๋ยวเราจะเล่าเรื่อง นะคะเล่าประวัติศาสตร์ใดๆขึ้นมา
ค่ะ
แต่ว่ามันจะมีแค่คนเดียว
ครับ
ที่เล่าประวัติศาสตร์เรื่องจริง
อืม
หน้าที่ของเฮียก็คือวิเคราะห์ดูว่าคนไหน พูดจริงมีแค่คนเดียว
โอเค โอเค
นะคะ เพราะฉะนั้นมีสองข้อเนาะข้อที่หนึ่ง
ค่ะ ประวัติศาสตร์ที่หนูจะเอามาเล่าเนี่ยน่าจะเป็นเรื่องราวใกล้เคียงกับเฮียเพราะว่าสถานที่นี้อยู่ในย่านพระนคร
อืม
นั่นก็คือถนนตานี
อืม
ข้อมูลประวัติของถนนตานีเนี่ยเขาบอกว่าเมื่อก่อนย่านที่เป็นถนนตานีเนี่ยก่อนที่จะถางถนนน่ะตรงนั้นจะเป็นย่านที่มีป่ากล้วยเยอะ
อืม
ในอดีตซึ่งประจวบเหมาะกับคือเขาเรียกว่าคนไทยจะเชื่อเรื่องผีสางอะไรมาตั้งแต่อดีตเขาก็เลยมีความเชื่อว่าตรงนั้นน่าจะมีแม่ตานีอะไรอยู่เยอะแล้วพอมีการทำถนนถางทางเนี่ยเขาก็เลยต้องมีการทำพิธีอะไรต่างๆเพื่อเป็นการบอกกล่าวหรือขอขมาในการทำถนนทีนี้พอถางปุ๊บทำถนนขึ้นมาเนี่ยคนไทยเนี่ยเขาจะชอบเรียกสถานที่นั้นหรือว่าย่านนั้นเนี่ยตามสิ่งที่มันเคยมีมาตรงนั้นเขาก็เลยตั้งเป็นถนนชื่อว่าถนนตานีตามสถานที่ที่เมื่อก่อนที่มันมีป่ากล้วยมีแม่ตานีอยู่เพื่อเป็นการรำลึกหรือเป็นการให้เกียรติกับแม่ตานีค่ะ
อืม โอ้
อันนี้หนูหาข้อมูลมา
อ่ะของน้องปิงปอง
ของน้องปิงปองเนี่ยด้วยตัว
ตอน
ต้องให้ทางนู้นเขาคอมเมนต์แต่ทาง
อ๋อเหรอ
ใช่
เราไม่ต้องทางเราไม่ต้อง
ด้วยตัวที่หนูเนี่ยเป็นคนที่ชอบเล่นหวยมากทุกวันที่1และวันที่16เนี่ยหนูต้องมาติดจอรอจ่ายเลยว่า
อืม อ่า
อืม
วันนี้จะได้จ่ายหรือวันนี้จะได้รวย
อ่า
หนูก็เลยต้องไปค้นหาประวัติศาสตร์ว่าเฮ้ยการเล่นหวยการออกสลากกินแบ่งเนี่ยมันมีต้นกำเนิดมาตั้งแต่รัชสมัยใดก่อนไหนเพราะเกิดมาปุ๊บมันก็ออกเลยสลากกินแบ่งเนี่ยเริ่มต้นเนี่ยเขาไม่ได้เรียกว่า สลากกินแบ่งนะ
อืม
เขาเรียกว่าอะไร
เขาเรียกว่า ลอตเตอรี่
อืม
และลอตเตอรี่เนี่ยก็คือมันมาตามยุคตามสมัยจากประเทศจีน
อืม
แล้วมันก็ไหลเข้ามาในช่วงที่ประเทศไทยอยู่ในพ.ศ. 2010 10อะไร17
2017
2017 ก็คือเมื่อสักประมาณ7 ปีก่อนเองนะ
ไม่ใช่2017จะฟังสิ
2017มัน500 กว่าปี 2 22
ฟังสิ มันคือยุคช่วงประมาณร.5 แล้วสมัยนั้นเนี่ยลองทายกันสิว่า เราอะเสียลอตเตอรี่หนึ่งใบเนี่ยกี่บาท
30
โอ้โห เยอะนะคูณ 2,000 นะ
บาทเดียว
ถูก 1 บาท 1 บาท และรางวัลที่ถูกต้องเนี่ยที่ได้เนี่ยถ้าถูกเนี่ยจะได้รางวัลทั้งหมด 8,000 บาทคูณ 20 เข้าไป
โอเค
นี่คือเงินในสมัยนั้น และครั้งที่สองเนี่ย
มาดูป้ายด้วย เอา
อ๋อ
อยากให้ดูป้าย เนาะ จากกูจะหักหน้ามึงด้วยกันแบบก็ไม่รู้จะส่งสิงยังไงมึงแน่วแน่มากอ่ะเอาใหม่สรุปหนึ่งใบ
ใช่ 1 บาทไม่มีแต่ว่าเดี๋ยวเราจะเล่า
อ๋อ
เราจ่ายเขาจ่ายเลยนะ4 บาท
คืออะไรเอาใหม่กูงงไปหมดแล้ว
คือ
มึงเปลี่ยนเรื่องหรือมึงเล่าใหม่ได้ไหมหรือยังไง
สงสารเฮียตอนนี้จากต้นจนปลายไม่ถูกแล้ว
4รางวัลเนี่ยเขาต้องการระดมทุนเยอะมากเพราะว่าจะได้เอาเงินไปใช้ ใน
กิจการ
กิจการเนี่ยคือเสียเนี่ย1ใบอ่ะ4 บาท
เอาสรุปใบละ4 บาท
ใช่แต่ถ้าถูกเนี่ยจะได้เงินถึง 8,000 บาทเขาก็เลยรวบรวมเขาก็
อ๋อ รางวัลใหญ่8,000 บาท
รางวัลใหญ่เนี่ย 8,000 บาทจากนั้นเนี่ยก็ไม่มีการจัดกิจกรรมนี้เกิดขึ้นแล้วคนก็เรียกร้องเรียกร้องไปเรียกร้องมามันกลับคืนมาอีกหลังจากนั้น43 ปี
อ๋อ
ซึ่งมันก็จะอยู่ในพ.ศ. 2560 ค่ะ
โอ้โห
2460
มึงเอาป้ายมานี่มึงเอาป้ายมานี่
2460
เวลาเกิดกองสลากขึ้นมา
ยังไม่เกิดกองฉลาก
ยังไม่เกิดกองสลากอีก
คนก็รู้สึกว่าว้ายมันกลับมาแล้วเรื่องนี้มันเคยมีเขาเรียกกันว่าฉลากกอขอเพราะว่ามันเป็นกอไก่ขอไข่มันมีรางวัลกอไก่แล้วก็มีรางวัลขอไข่ใช่
อ๋อเหรอ
หรอ
นี่คือเรื่องจริงค่ะแล้วจากนั้นเนี่ย
ก็คือคนเล่ายังไม่พูด เบอร์เจอร์เลย
แล้วก็จากนั้นเนี่ยก็มีการจัดครั้งที่3ครั้งนี้แหละจะเป็นการที่จัดกิจกรรมนี้แล้วเรียกมันว่าฉลากกินแบ่ง
อ๋อ
แล้วก็เลยมีการเกิดกองฉลากขึ้นมา
อ๋อ
ใช่ในปี 2482 ค่ะ
โอ้โห
มีตัวเลขค่ะเชิงเศรษฐกิจเชิงอะไร
อุ้ยเล่าแบบเฮียเลยแบบดร.วิทย์เลยแบบมีตัวเลขมีไทำล
เออ โห
ถูกมีไทม์ไลน์มีอ้างอิงแต่ดูป้ายว่าลืม
าย แต่ดูป้ายด้วย ดูป้ายด้วย
เอาของดิฉันเหรอ
ตาขอนยายค่ะ
แบบมันเรียนทำอาหาร ก็จะจริงๆอ่ะสนใจเรื่องประวัติศาสตร์อาหาร
ค่ะ
หลายอย่างแต่มีอันนึงอ่ะที่ชอบมากเพราะรู้สึกว่าคนเราอ่ะจะชอบเข้าใจผิด กันเยอะคือขนมปั้นสิบ
ว่า
รู้ไหมที่มาทำไมถึงชื่อขนมปั้นสิบ
เพราะว่า
หลายคนจะชอบคิดว่ามันเพี้ยนมาจากปั้นคลิป
เออหนูว่าหนูมีเออ
ที่มันปั้นแล้วก็คลิปข้างบนซึ่งจริงๆกริยานั้นไม่ได้เรียกคลิปนะมันคือพับปั้นสิบเนี่ยถูกต้องมาตั้งแต่ไหนแต่ไรแล้ว
เอาเหรอ
แต่ที่ชื่อว่าปั้นสิบเนี่ยคือขนมปั้นสิบเนี่ยจะเป็นขนมในรั้วในวังซึ่งถ้าเกิดว่านึกกันออกเนี่ยเมื่อก่อนเนี่ยเวลาทำขนมเราจะใช้หม้อทองเหลืองหรือกระทะทองเหลืองใช่ไหมฮะคราวนี้กระทะทองเหลืองหนึ่งใบเนี่ยเขาก็จะมีกำหนดว่าขนมปั้นสิบเนี่ยไอ้ขนาดที่มันเหมาะสม
อืม อืม
สำหรับการกินในรั้วในวังนะไม่ให้มันใหญ่ไปไม่ให้มันเล็กไปอะไรเงี้ยมันควรจะขนาดเท่าไหร่
อืม อืม
มันคือว่าปั้นออกมาทอดให้ได้10ชิ้นในกระทะทองเหลือง มันคือหน่วยวัดขนาดที่เป็นมาตรฐานของขนมที่จะไปเสิร์ฟในรั้วในวัง นั่นเองนี่คือที่มาของชื่อขนม
ปั้นสิบ
ปั้นสิบ
ไม่ใช่ทั้งสองคน
มึงนั่นแหละไม่ใช่ค่ะ
ไม่ใช่ทั้งหมดเลย อ่ะเพราะฉะนั้นตรงนี้จะเป็นหน้าที่ของเฮียวิทย์แล้วนะคะ
น่ากลัวชิบหาย
เฮียวิทย์ลองวิเคราะห์ได้นะคะว่าใคร
โอเค คนแรกก่อนนะครับว่า เมื่อสักครู่เนี่ยพอปิงปองพูดปีออก
ค่ะ
ค่ะ
มานะครับก็เทียบเคียงแล้ว
ถูกต้อง
2417 ใช่ไหม
ถูกต้องค่ะ
ก็
ตอนแรกบอก
ครั้งแรก
คือ
2017ด้วยค่ะ
1874 ตรงกับปีที่ 9 ของรัชกาลที่ 5 พอดี
ถูกต้อง
แต่ทีนี้ครับพอบอกว่ารางวัล 8,000 บาทแทบจะเป็นไปไม่ได้เพราะสมัยนั้นนะยังใช้เป็นสตางค์อยู่
อุ้ย
เพราะฉะนั้นเนี่ยอันนี้คงไม่ใช่
ตอนหวาย
ไม่รู้นะอันนี้คือเดาเพราะว่า 1 บาทสมัยร.5 เนี่ยมันต้องใหญ่มาก
ค่ะ
เออ
ทีนี้2คนเนี่ยต้องบอกว่าถ้าในแง่อวัจนภาษาก่อนเพราะว่าไม่รู้ทั้งสองอันรู้แค่ว่าถนนตานีอยู่ใกล้ๆบางลำพู
ค่ะ
ถูกไหมครับ
ยังเป็นเด็กข้าวสารนะ
ความน่าเชื่อถือป๋อมแป๋มเนี่ยมันเบอร์หนึ่งเลยเว้ย
โอ้โห
คือหน้าตาเล่าปั๊บนี้เรารู้สึกว่าเราเชื่อถือแล้วก็ logical เนี่ยใช่ตอนนี้ชิงดำอยู่2คน
ค่ะ
โอ้โห
แต่คนที่ถูกปัดตุ๊บก่อนคือ
แม่หนูน่ารักไงครับ โอเคป่ะ ปิงปองเป็นคนน่ารักครับ
แต่เรื่องปีหรือเรื่องข้อมูลที่ตกหล่นเนี่ยหนูมีการอ่านกระดานด้วยนะคะเพราะว่า นึกออกไหมมันอาจจะต้องเป็นข้อมูลจริงของพวกนี้เขาแต่งเติมขึ้นมา
เอาเงี้ย คนที่น่ารักไปก่อนโอเค แต่ว่าเหลืออีก2คนเนี่ย
เฮียมีความแบบความรู้ในเรื่องไหนมากกว่าระหว่างขนมกับสถานที่อะไรแบบนี้คะ
คือสถานที่เนี่ยจะมีมากกว่าเพราะถนนตานีอยู่บางลำพู
อยู่ใกล้ๆ
แต่หนูพูดเป็นความจริงหมดเลยนะเฮียมันดูแบบ
เลือกหนูโอเค
เออ
เพราะท่านก็ต้องการโน้มน้าวเพื่อที่ให้อีกคนมี
เออ
reaction ปฏิเสธ
ค่ะ
อุ้ย
เราก็เลยเชื่อว่าจริงๆเท็จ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 จริงๆเพราะฉะนั้นเลือกเจนนี่
และเฮียจะเสียใจพูดเลย และเฮียจะเสียใจ
เสียใจที่
เพราะฉะนั้นนะคะคนที่
ไม่อะไรอันนี้ เสียใจแล้วก็ได้นะแต่ว่าถ้าเกิดว่าเป็นปิงปองเนี่ย
ปิงปอง
ชีจะเสียใจมากกว่า
เพราะฉะนั้นใครที่เป็นเจ้าของเรื่องจริง ยืนนะคะ
โอ้โหลีลา
เรื่องของหนูค่ะ
เฮ้ย
เฮียขา สิ่งที่เฮียคิดอะถูกต้องแล้วคือแต่ไอ้จุดที่เฮียบอกว่ามันไม่ใช่เนี่ยเพราะว่าค่าเงินบาทมันต้องใหญ่มากถูกไหมคะ
เฮ้ย ใช่
แต่ว่าการเทียบเคียงราคาเนี่ยก็คือชั่งน้ำหนักใช้ตำลึงเนี่ยเท่ากับชั่งใช่ไหมคะราคา1ตำลึงเท่ากับ4บาทค่ะเฮียค่ะและรางวัลตอนนั้นเนี่ยค่ะ100ชั่งถ้าแปลเป็นเงินไทยตอนนี้ก็ 8,000 บาทค่ะ
ขอกอดทีได้ไหมฮะหนูเก่งมาก
โอ้โห มันเป็น skill ที่
เฮียเขาไม่ได้เก่งมากเขาตอนมากค่ะเฮีย
นี่
ทำให้ดูเหมือนพูดตะขุกตะขาก
ถูกต้องเก่งมากครับ
อันนี้เป็นทักษะของการตอน
อันนี้ ไม่อันนี้ต้องบอกขอบคุณมากๆนะครับเพราะท้ายที่สุดแล้วเนี่ยมนุษย์เราถูกหลอกได้ตลอดเวลา แล้วก็
อันนี้เรียกว่า human wear ค่ะ เพราะฉะนั้นข้อหนึ่งทีมพิธีกรชนะไป อ่ะ
เก่งมาก
เฮียยังเหลืออีกข้อให้ตีเสมอ อันนี้เริ่มที่ผมแบบก่อนดีกว่า
โอเค
อ่ะ ยังเป็นเรื่องเกี่ยวกับอาหารเช่นกัน
เอาโห
อันนี้จะยิ่งใกล้ตัวเพราะว่าตอนนี้เรียนทำเกี่ยวกับเรื่องของขนมอบอยู่
เปลี่ยนจากเรื่องใกล้ตัวเป็นเรื่องใกล้ตายบ้างได้ไหมคะมันน่าจะสนุกกว่าอะไรเงี้ย
โอเค
จริงๆอันแรกจะบอกว่าอันนี้เรื่องจริงแน่ๆเพราะว่าเอามาจากตำราเรียนของดิฉันเลยที่เลอกระดองเบอร์ อันว่าด้วยเรื่องขนม ที่ตอนนี้ฮิตมากครัวซอง
โอเค
ขนมอีกแล้ว
ครัวซองเนี่ยทุกคนเข้าใจว่ามาจากไหน
ครัว
มาจากครัว
ใช่ครับครัว
และซองล่ะ
แปลว่าจำซองจดหมาย
ก็ใส่ซอง
อ๋อใส่
คือใส่ซอง
มา
ซองจากครัวผิดครัวซองเนี่ยจริงๆ
ใช่
อืมอืม
อ่ะเกิดที่เวียนนาออสเตรียที่ได้เฮียรู้เนี่ยครัวซองมันจะเป็นขนมที่เรียกว่าเวนิสครี
อืม อืม อืมอืม
คือขนมปังที่อุดมไปด้วยเนย
อ่า
เกิดขึ้นครั้งแรกเนี่ยจริงย้อนไปแล้วประมาณแบบ 1,600 อะไรสักอย่างเกิดขึ้นในเวียนนาในช่วงที่ออตโตมันอ่ะพยายามเข้ามายึดเวียนนา
อืม
อืม
จะเข้ามายึดยุโรปกลาง
อืม
อืม
อันนี้เฮียน่าจะรู้ดี แต่ว่าสิ่งที่มันเกิดขึ้นคือมันมีนักทำขนมปังอยู่หนึ่งคนเป็นแบบช่างทำขนมปังซึ่งเขาทำงานอยู่กะดึก
อืม
อืม
แล้วเขาก็ได้ยินเสียงกึ่งกังกึ่งกังอะไรไม่รู้มาจากแบบอุโมงค์อะไรเงี้ย
อืม
เขาก็เลยอะไรนะอะไรนะอย่างเงี้ยถือไม้ อะไรนะ
อ่า
นางก็พบว่ามันเป็นสัญญาณแบบมันเป็นสัญญาณว่า ข้าศึกบุก
อืม
อ่า
นางก็เลยสามารถที่จะเอาเรื่องนี้ไปแจ้งแล้วก็ทำให้เวียนนาเนี่ยป้องกัน
อ่า
จากการถูกตีถูกลุกลานของจากออตโตมัน
อ่า
ในตอนนั้นสิ่งที่มันเกิดขึ้นก็คือกษัตริย์ตอนนั้นก็ให้รางวัลให้แบบเรียกว่าเหมือนตบรางวัลให้เกียรติ
อ่า
กับช่างทำขนมปังอันนี้ทำอะไรมาก็ได้หนึ่งอันเดี๋ยวจะยกย่องให้เขาก็เลยเลือกทำขนมปังที่เป็นรูปวงพระจันทร์
อืม
อืม
อันได้แรงบันดาลใจมาจาก รูปพระจันทร์เสี้ยวบนธงของจักรวรรดิออตโตมัน
อืมอืม
แล้วพอมันกลายมาอยู่ในประเทศฝรั่งเศสพระนางมารีมีลูกแมวเหมียว
เอาตัวเนี้ย
เอาเข้ามาในฝรั่งเศสมันก็กลายมันเป็นแบบเปลี่ยนเป็นลักษณะเหมือนพระจันทร์ก็เลยเรียกไปตามภาษาฝรั่งเศสว่าครัวซอง นั่นเองแต่ว่าจะเล่าให้ฟังว่าครัวซองนั้นเกิดขึ้นจากคนทำขนมปังที่ เป่าประกาศว่าเฮ้ยข้าศึกบุก
อ่า
ก็คือขี้จะแตก
แต่
คนละค่าศึก
ไม่ใช่ค่าศึกคนละค่าศึก
นั่นเองนี่นั่นเอง
เป็นยังไงบ้างคะ
ฟังดู
ดูดีเพราะว่ามีพระนางมารีมีลูกแมวเหมียว
อ่า อ่ะปิงปองคนต่อไป
อ๋อต่อไปเป็นของหนูนะคะ
อย่าหลอกเฮียงนะ
ไม่ทราบว่าพี่วิทย์ทีวิทย์เนี่ยเคยทานบะหมี่ชายสี่บะหมี่เกี๊ยวไหมคะ
เคยครับ
บะหมี่เกี๊ยวเนี่ย
อืมอืม
คือเขาเกิดมาเนี่ย
อืม
ไม่นานมาก
อ่า
30 ถึง 35 ปีนี้เองค่ะช่วงนั้นเนี่ยจะเป็นช่วงที่มีรายการอยู่รายการหนึ่งชื่อว่ารายการเกมแก้จน
อืม อืม
อ่า
ยุคนั้นเนี่ยจะเป็นยุคที่คุณพี่ท่านหนึ่งเนี่ยนะคะที่เขามีชื่อว่า คุณนักรบนะคะ คุณนักรบเนี่ยนะคะเขาเป็นเจ้าของ
อืม
อืม
ร้านร้านหนึ่งเขาเนี่ยทำขนมชนิดหนึ่งขึ้นมาซึ่งเป็นขนมหวาน
อืม อืม อืม
แล้วมีการห่อแป้งคล้ายๆกับโรตีและใส่ไส้
อืม
อืม
เป็นแบบต้มมา
อืม
และทีเนี้ยคุณปัญญานิรันดร์กุลเนี่ยเขาได้ทานปุ๊บเขาก็บอกว่าเฮ้ย คุณรู้ไหมเนี่ยว่าขนมชนิดนี้มันลักษณะคล้ายๆกับถั่วแปบเลยแต่ว่าถ้าคุณน่ะมันมีแป้งบางอย่างที่มันลักษณะเหมือนจะทำเป็นของคาวและอร่อยมาก
อืม อืม
อืม
คุณน่ะลองไปทำเป็นของคาวแล้วใส่น้ำก๋วยเตี๋ยวดูสิมันน่าจะดีนะ
อืม
อีก2 ปีให้หลังเขาก็กลับมาพร้อมกับการทำอย่างที่คุณปัญญานิรันดร์กุลบอกจริงๆ
อืม
คือเอาสิ่งนี้ไปทำเป็นก๋วยเตี๋ยวบะหมี่ลวกแล้วก็ใส่ไอ้เกี๊ยวเนี้ยที่เป็นแป้งคล้ายๆของหวานเนี่ย
ดูดู ดูป้ายด้วยอืม
อืม
ใช่ นั่นแหละเอาไปใส่ในใช่ใช่
มันมีสี่คนมันไม่ได้มีคนเดียวมันเออ
ใน ใช่ ในก๋วยเตี๋ยวของเขา
อืมอืม
ทีเนี้ยคุณปัญญาก็บอกว่าหุยอร่อยมากๆเลยเขาบอกว่าเนี่ยคุณน่ะต้องตั้งชื่ออาหารชนิดว่า ใช่สิ เป็นบะหมี่เกี๊ยวหนึ่งถึงจะเลิศมันไม่ควรจะเป็นขนมหวานเขาก็บอกว่าอ๋อใช่สิใช่สิเหรอคะใช่สิบะหมี่เกี๊ยวเหรอคะไม่ใช่เขาบอกว่าใช่สิมันต้องเป็นของหวานแบบนี้
อืม
อืม
คือเขาฟังผิด
อืมอืม
เขาฟังเป็นใช่ชายสี่บะหมี่เกี๊ยวแต่ความจริง
แต่จริงคำที่คุณปัญญาบอกคือ
อืม
ใช่สิมันต้องเป็นบะหมี่เกี๊ยวแบบนี้มันไม่ใช่ของหวานที่เคยมาเมื่อ2
ใช่สิ
ปีที่แล้ว
อืม
เขาก็เลยบอกอ๋อชายสี่บะหมี่เกี๊ยว
ไปกูก็ตัดมึงอ่ะจริงๆถ้ากูเป็นเมียกูก็ตัดมึง
เหรอ
ก็คือว่าเพียงจากใช่สิ
มาเป็น
เป็นชายสี่บะหมี่
อ่
อ๋อ
โอ
เกี๊ยว
า
้
ใช่ค่ะ
อ่านี่คือที่มา
ที่มา
ใช่ที่มา
อ่ะ ของน้องเจนนี่
ของหนูเป็นเกี่ยวเรื่องการกินเหมือนกันค่ะแต่ว่าเป็นข้อมูลอะไรเล็กๆน้อยๆที่เราอยากรู้ก็คือเราอยากรู้ว่ายุงอ่ะจะชอบกัดคน
อืมอืมอืม
ไหนมากที่สุดอะไรอย่างเงี้ยเราเคยได้ยินมาว่าจริงๆยุงจะชอบกัดคนที่ใส่ชุดสีดำหรือว่าผิวดำหรือว่าเหงื่ออะไรอย่างนี้สักอย่างหนึ่งจนจะได้ไปหาข้อมูลก็เลยได้รู้ว่าจริงๆแล้วยุงจะชอบกัดคนที่มีกรุ๊ปเลือดคือกรุ๊ปเลือด
อืมอืม อ่า
B มากที่สุด
ว้าย
อุ้ย
ก็เลยได้รู้ว่าอันนี้แหละจากผลการวิจัยนะครับบอกว่าคนที่มีเลือดกรุ๊ป B จะโดนยุงกัดมากที่สุดเพราะว่าในเลือดกรุ๊ป B เนี่ยมีปริมาณของน้ำตาลสูงกว่าเลือดกรุ๊ปอื่น
อืม
แล้วพอยิ่งกับปริมาณน้ำตาลในเลือดสูงบวกกับเหงื่อเนี่ยมันเลยทำให้คนที่มีเลือดกรุ๊ป B เนี่ยจะส่งกลิ่นพิเศษที่ทำให้ยุงเข้าหามาก
อืม
มีเรื่องของกลิ่นด้วย
ที่สุดค่ะก็เลย ได้รู้ว่าอ๋อใครเลือดกรุ๊ป B ตรงนี้ก็จะเป็นคนที่โดนยุงกัด เยอะที่สุดมากกว่าเลือดกรุ๊ปอื่นค่ะ
อืม ดูน่ารักมากค่ะ
หนูตอนแล้ว
มึงก็น่ารักกูก็น่ารัก
หนูไม่มีผิดเพี้ยนไม่มีอะไรเลยนะคะเฮียเริ่มให้หนูน่ารักแล้วล่ะ
เราสองคนมันก็คือโคตรน่ารัก
น่ารักมากเลยครับคืออย่างนี้เรื่องเลือดไม่รู้เรื่องอะไรเลยนะครับแต่ว่าตัวเองเนี่ยกรุ๊ป A แล้วก็โดนยุงกัดบ่อยหายไปป่วง
ค่ะ ค่ะ
ภรรยาเนี่ย กรุ๊ป B
อ่า
ไม่โดนกัดเลยอันนี้เอาจากเรื่องในครัว
อ่า
เออ
เรือนก่อนนะครับ
ในครัว
เออ
เพราะฉะนั้นเนี่ยเอาเจนนี่ไปก่อนนะครับน้องปิงปองคืออย่างนี้ครับพอดีว่าได้มีโอกาสสัมภาษณ์กับท่านนี้
เรือน กับใครอะคะ
กับคุณพันรบกำลา นะครับ
เจ้าของใช่สิหมี่เกี๊ยว
เมื่อตอนที่ปี 42
หน้าแห้งเลยว่ะ
ปี 42 ชื่อพันรบกำลาแล้วก็ถามบอกว่า คือนี้ขอเล่าเพราะว่าไม่รู้ว่ายังไงนะ ทำไมพี่พันรบเนี่ยถึงมาทำบะหมี่อ๋อเคยทำงานที่โรงงานบะหมี่ครับแล้วผมก็อยากใส่ไข่เยอะๆก็ใส่เข้าไป
เออ
ตอนไปทำป้ายพลาสติกครับ
เออ
ป้ายเนี่ยมันต้องออกมาเป็น4บล็อกพอดี มันมีหนังเรื่องหนึ่งอะศึกสายเลือด จักรพรรดิยงเจิ้นชายสี่ก็เลยตั้งชื่อเพียงแต่เพราะว่าคนที่เขาทำบล็อก
มันเข้ากันพอดี
เออ
บอกมันเป็น4ตัว
มันต้องมีสี่คำ
มันต้องมี4คำเริ่มต้นจากบะหมี่ นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยหนูน่ารักมากๆ
นั้นแสดงว่า ตลอดที่หนูพูดไปเรื่อยๆเนี่ย คือพี่ฟังคนแต่พูดไปเรื่อยๆเลยเหรอคะ
โดยไม่ห้าม
โดยไม่ห้ามเลยเหรอ
โดยไม่
ไม่
คะ
ก็รู้สึกเพลินดี
แต่งี้ไม่แต่คืออะไรรู้ไหมเฮียคิดเสมอว่าการที่เรารู้มาก่อนไม่ได้หมายถึงถูกเสมอ
เอ้ย
อาจจะมีความมันมีข้อมูลใหม่ที่หักล้างซึ่งถ้าเกิดมีข้อมูลใหม่เราก็จะฉลาดขึ้นไงฮะแม่เฮียพูดคำนี้เสมององูมาก่อนชอชิงคนเราไม่จะโง่ก่อนที่จะฉลาด
เอ้ย
เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าโง่อีกรอบไม่เป็นไร
โทษนะ
ไม่เป็นไร
แต่ว่าเรื่องป๋อมแป๋มเนี่ยครับคือพอดีว่าเป็นคนอินเนาะเพราะว่าตอนที่เวียนนาเนี่ยต้องป้องกันข้าศึกจากออตโตมันนะครับคนที่เป็นฮีโร่ก็คือชาติหนึ่งซึ่งเฮียไม่รู้จักเลย คนที่ยกทัพมาช่วยก็คือกองทัพโปลิชไม่ใช่โปลิชใช่ไหมตำรวจฮะ
เออ โปมาจากโปแลนด์
ชาวโปแลนด์ยกทัพเข้ามาช่วยแล้วก็ได้ยินเรื่องตำนานครัวซองตรงนั้นว่าเป็นเรื่องของพระจันทร์เสี้ยว
ชาโปเล
เพราะฉะนั้นถ้าถามนะที่เฉียดใกล้ที่สุดอันนี้ต้องบอกนะเรื่อง biology ไม่รู้เรื่องเลยแต่ว่าเอาข้อมูลมาจากตัวเองและเมียซึ่งเป็น
อ่า
A และ B แล้วก็จะได้ยินบางคนพูดว่ายุงจะกัดคนที่มีอุณหภูมิร้อนกว่า
เออ
เพราะฉะนั้นขออนุญาตว่าป๋อมแป๋มเป็นคนเดียวที่ไม่น่ารักในจุดนี้ เพราะฉะนั้นเป็นป๋อมแป๋มครับ
เพราะฉะนั้นคนที่พูดจริงยืนขึ้นนะค
อ่า
เอาแล้วไง
ะ ถูกต้อง
โอ้โห
เนี่ยการวิเคราะห์อ่ะ
คิดว่าจะเอาชื่อเสียงมาทิ้งไว้ที่นี่
จริงๆแล้วเห็นไหมว่าทั้งหมดทั้งปวงก็ไม่ได้วิเคราะห์มาจากความเต้านะ
อ่า
มันก็มาจากสิ่งที่เคยได้อ่านได้เห็นได้
อืม
โทษนะแล้วใครจะไปรู้ว่าพี่วิทย์เนี่ยจะได้ไปคุยกับคุ
ใดมา
ฮัลโหล
ณพันลบ
เพราะฉะนั้นปรบมือให้กับแขกรับเชิญของเรา ถือว่าวันนี้เสมอเป็นแมตช์กระชับมิตรนะเฮียนะ
ขอบคุณนะครับสนุกมาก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 
สนุกมาก เช่นกัน
ยินดีมากค่ะที่เฮีย
ค่ะ
ขอบคุณมากๆเลยน้องๆน่ารักมากครับแล้วก็ทุกๆชีวิตที่นี่ก็น่ารักมากเช่นเดียวกันนะครับขอบคุณนะครับ
มารายการของฉัน
ฟังผ่านพอดแคสต์ฟังผ่าน YouTube ว่าเพลินนะเนาะ
เออ
มานั่งคุยกันจริงๆเนี่ยเพลินยิ่งกว่าอีกอะ
พอน้องๆบิวมาน่ารักมากครับต้องบอกเลยน้องน่ารักทุกคนเลย
โอ้ขอบโอ้
รวมทั้งคนนี้ด้วยนะเมื่อกี้ไม่ได้ชมเลย
ขอบคุณค่ะ ซึ่งน่ารักเท่ากับตอน
ช่วงนี้เดี๋ยวจะมี 8 Minute History
ครับ
Global Economy Background ก็ยังมีให้ฟังอยู่
ยังมีให้ฟังอยู่ครับ
แต่ว่าที่เจอมันจะเกิดขึ้นใน Netflix นี่คืออะไรนะฮะ
คือมีชื่อว่า 8 Minute History on Stage ครับประมาณกรกฎาคมปีที่แล้วเนี่ยเราจัดงานเป็นงาน on stage นะครับ
จ้ะ
ก็เลยเอาสิ่งที่พูดประมาณกรกฎาคมปีที่แล้วครับแล้วก็จะไป feed เข้าไว้ที่ Netflix วันที่ 12 กรกฎาคม
โหดีจังเลย
นะครับเราก็ผ่าเข้าไปที่
ค่ะ
Channel ใหม่ด้วยนะครับแล้วก็ฝากไว้นิดนะครับว่า
ค่ะ
global economy ตอนที่กำลังจะเกิดขึ้น เป็นตอนที่เป็น passion เฮียเลยนะครับปกติเราเล่าเป็นประเทศใช่ไหม
ใช่ค่ะ
แต่ครั้งนี้เราจะถอดรหัสนะครับว่า การเมืองของจีนเวลาคนจีนคิดเนี่ยเขามีฐานคิดจากอะไร
จ้ะ
หนึ่งในนั้นคือสามก๊กครับ ก็เลยอยากที่จะฝากให้ติดตามด้วยนะครับ
ยินดีอย่างยิ่งนะครับเปล่าแล้ววันนี้ขอบคุณดร.วิทย์
จ้ายินดีเลยเดี๋ยวจะไปฟัง
สิทธิเวคินนะค
โอ้โหเรียกสเต็มเยอะเลย
ขอบคุณนะคะเฮีย
ยา
ะขอบคุณ
ค่ะ
ยขอบคุณมาก
ค่ะขอบคุณ
ขอบคุณค่ะ
ครับขอบคุณมาก
ค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ครับปิงปองขอบคุณมากครับเจนนี่ครับ